สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ พบกับเรื่องเล่าพิศวงลี้ลับสุดยอดตำนาน เรื่องราวอภินิหารปาฏิหาริย์ต่างๆนำมาเล่าให้ท่านผู้ฟังได้ชมกัน วันนี้ทางรายการขอนำเสนอเรื่องราวตำนาน หลวงปู่ศุข แห่งวัดปากคลองมะขามเฒ่า อำเภอวัดสิงห์ จังหวัดชัยนาท ให้ท่านทั้งหลายได้รับฟังนะครับ ถ้าจะกล่าวถึงพระเครื่องท่านนั้น ถือว่าดังล่ำลือกันมาก ปัจจุบันพระเครื่องของหลวงปู่ศุขราคาหลักล้านบาทเลยทีเดียว ตำนานเล่าว่าหลวงปู่ศุขได้ร่ำเรียนวิชาด้าน การเล่นแร่แปรธาตุและเรื่องวิชาไสยศาสตร์ ได้แสดงอิทธิปาฏิหาริย์ให้ปรากฏหลายครั้ง ศิษยานุศิษย์ที่เคยเห็นก็นำมาเล่าต่อกัน เช่น เรื่องการผูกหุ่นพยนต์ให้ล่องหนหายตัว การเดินบนผิวน้ำ การสะเดาะโซ่ตรวน ปลุกเสกผงวิเศษทำพระพิมพ์ พระเครื่องหลวงปู่ศุขจึงได้รับความนิยมมาก ตำนานอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์หลวงปู่ศุขที่มีลูกศิษย์นำมาเล่าต่อต่อกัน นอกจากตำนานเสกหัวปลีเป็นกระต่ายแล้ว ยังเสกทหารเป็นจระเข้ให้กรมหลวงชุมพรทอดพระเนตร เรื่องเล่าที่ถูกเล่าขานกันมากที่สุด ก็คือการรูดใบมะขามท่องคาถาเสกให้เป็นตัวต่อ ทำให้การปลุกเสกพระเครื่องหลวงปู่ศุขทุกรุ่นที่ทำมาจากผงต่างๆ จึงได้รับความนิยม เชื่อว่าสามารถคุ้มครองภัยได้ตามความเชื่อของผู้ครอบครอง กิตติศัพท์ในความขลังประสิทธิ์ในพระพิมพ์สี่เหลี่ยมของท่าน จึงค่อยๆเผยแพร่จากปากหนึ่งไปสู่อีกปากหนึ่ง ในเวลาไม่ช้าไม่นาน คุณวิเศษของท่านจึงค่อยๆโด่งดังขจรกระจายไปทั่ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งวัดปากคลองมะขามเฒ่า ซึ่งตั้งอยู่บนฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาอันเป็นเส้นทางคมนาคมสายหลัก การขนส่งสินค้า ตลอดจนการทำมาค้าขาย จะขึ้นล่องจะต้องอาศัยสายน้ำเจ้าพระยาเพียงแห่งเดียวเท่านั้น เพราะในสมัยนั้นถนนหนทางทางบกยังทุรกันดาร พอตกเพลาพลบค่ำ พ่อค้าพ่อขายเรือเล็กเรือใหญ่ จะมาอาศัยนอนค้างแรมที่แพหน้าวัดของท่าน เพื่ออาศัยบารมีของท่านช่วยป้องกันขโมยขโจรที่จะมาประทุษร้ายต่อเลือดเนื้อชีวิตและทรัพย์สิน ถ้าจะเปรียบไปแล้วหน้าวัดของท่านจึงเป็นเสมือนหนึ่งเป็นชุมทางที่สำคัญนี่ก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่ง ที่ช่วยเสริมส่งให้เกียรติคุณของท่านแผ่ขยายไปทั่วทุกภาคของประเทศชื่อเสียงของท่านจึงเป็นที่รู้จักกันดี การที่ท่านทำพระเครื่องรางของขลังได้ประสิทธิ์มีฤทธิ์มีเดช ทั้งทั้งที่อักษรเลขยันต์พื้นพื้นนั้นเป็นเพราะอำนาจจิตที่ท่านได้ฝึกฝนมานั้นกล้าแกร่งยิ่งนัก โดยเฉพาะกสิณธาตุทั้งสี่มีดิน น้ำ ลม ไฟ นั้นเป็นพื้นฐานที่สำคัญ เป็นบ่อกเกิดแห่งอำนาจอิทธิฤทธิ์ทางใจเลยทีเดียว สำหรับการสำเร็จวิชาชั้นสูงเรียกว่ามายการ คือความเชื่อถือและการปฏิบัติที่มุ่งหมายให้เกิดผลด้วยการใช้พลังหรืออำนาจเหนือธรรมชาติ เช่นของขลัง พิธีกรรม หรือหลีกลี้ลับ บังคับให้เป็นไปตามที่ตนต้องการ เช่น ท่านเสกใบมะขาม ให้เป็นตัวต่อตัวแตน เสกหัวปลีให้เป็นกระต่าย ตลอดจนการผูกหุ่นพยนต์ด้วยฟางข้าว เสกคนให้เป็นจระเข้เป็นต้น มันเป็นมายาการชั้นสูง คือการบังคับให้เป็นไปตามที่ตนต้องการ แท้ที่จริงแล้วใบมะขามก็ยังคงเป็นใบมะขาม หัวปลีก็คงเป็นหัวปลี และหุ่นฟางก็คงเป็นหุ่นฟางเหมือนเดิม เว้นแต่อำนาจจิตของท่านทำให้เราเห็นไปเอง วัตถุมงคลหลวงปู่ศุข พระเครื่องหลวงปู่ศุข วัดปากคลองมะขามเฒ่า ถือเป็นพระเครื่องยอดนิยมที่นักสะสม หรือเซียนพระต่างๆ ต้องมีเก็บไว้ในครอบครอง เพราะด้วยตำนานเรื่องเล่า ความศักดิ์สิทธิ์ด้านพุทธคุณที่เล่าต่อกันมา ทำให้พระเครื่องหลวงปู่ศุขติดอันดับพระเครื่องที่มีมูลค่าเช่าบูชาสูงสุด เป็นอันดับต้นๆของวงการพระเครื่องไทย เรื่องเล่าพุทธคุณของหลวงปู่ศุข เป็นตำนานพื้นบ้านของภาคกลาง จนกระทั่งได้ถูกดัดแปลงมาเป็นส่วนหนึ่งของเนื้อเรื่องภาพยนตร์หลายๆ เรื่อง พระเครื่องหลวงปู่ศุขอาทิเช่น พระพิมพ์สีซุ้มรัศมี มีหลายพิมพ์ มีทั้งจานอักขระและไม่มีจาน วัตถุมงคลรุ่นแรกของหลวงปู่ศุข วัดปากคลองมะขามเฒ่า เกิดขึ้นเมื่อมารดาของหลวงปู่ได้ถึงแก่กรรมและได้จัดฌาปนกิจศพ และในงานนี้เองหลวงปู่ท่านได้สร้างวัตถุมงคลในรูปพระพิมพ์สี่เหลี่ยมซุ้มรัศมี ออกแจกเป็นของที่ระลึกเป็นครั้งแรก ปัจจุบันเรียกกันว่าพระพิมพ์สี่เหลี่ยมประภามณฑล เมื่อผู้ที่ได้รับแจกพระเครื่องจากท่านไป ได้ปรากฏอภินิหารทางอยู่ยงคงกระพัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องการเคี่ยวงา คือสุนัขกัดไม่เข้า ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ที่บังเกิดขึ้นบ่อยครั้ง สมัยก่อน พระวัดปากคลองมะขามเฒ่าเนื้อตะกั่วจะมีแขวนอยู่ในคอเด็กในท้องถิ่นเกือบจะทุกคน แล้วถ้าไปขอพรหลวงปู่ศุข ท่านมักจะถามว่า เอ็งมีลูกกี่คน ท่านจะให้ครบทุกคน พระนาคปรกใบมะขาม พระประเภทหนึ่ง ซึ่งมีพุทธคุณหรือเรื่อง และมีศิลปะที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว เรียกสั้นๆว่าปรกใบมะขาม เนื่องจากรูปพระพุทธนั้นเป็นพระนาคปรก ส่วนองค์พระมีขนาดรูปทรงเหมือนใบมะขาม มีขนาดใหญ่กว่าใบมะขามจริง แต่ก็ยังถือว่าเล็กมากอยู่ดีในบรรดา พระปรกใบมะขาม ที่ขึ้นชื่อหรือเรื่องนิยมกันแพร่หลายนั้น อาทิ พระปรกใบมะขาม หลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า จังหวัดชัยนาท พระชุดนี้สร้างโดยวัดอนงคาราม ธนบุรี ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม แต่เนื่องจากปลุกเสกและมีหลวงปู่ศุขเป็นเจ้าพิธี จึงเรียกกันว่าปรกหลวงปู่ศุข มีพระเกศอาจารย์หลายท่านร่วมปลุกเสก อาทิ สมเด็จพระสังฆราช วัดสุทัศน์ และสมเด็จพระพุฒาจารย์นวม วัดอนงคาราม ซึ่งรุ่นแรกหาได้ยากมาก เหรียญหลวงปู่ศุขรุ่นแรกปี สองพันสี่ร้อยหกสิบหก ที่สร้างขึ้นหลังจากหลวงปู่ศุขมรณภาพ คือเหรียญรุ่น สองพันสี่ร้อยหกสิบหก เป็นเนื้อโลหะ ทำมาจากเหรียญสตางค์แดงมาหลอมเป็นเหรียญ เอาละครับท่านผู้ฟังทุกท่าน ได้ฟังเรื่องราวพระเครื่องท่านมาแล้ว จะขอเล่าประวัติความเป็นมาและเรื่องราวอภินิหารของหลวงปู่ศุขให้เพิ่มขึ้นสักอีก หลวงปู่ศุขเกสโร วัดปากคลองมะขามเฒ่า อำเภอวัดสิงห์ จังหวัดชัยนาท พระเดชพระคุณหลวงปู่สุขุนี่ท่านมีนามเดิมว่า สุข นามสกุลเกศวา ต่อมาลูกหลานได้ใช้เกศวาสุริยาก็มี ท่านเกิดเมื่อวันจันทร์เดือนสี่ ขึ้นแปดค่ำ ปีวอก พุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบ ที่บ้านมะขามเฒ่า อาบ้านมะขามเฒ่าก็คือตำบลที่เรียกกันในสมัยนั้น ปัจจุบันเรียกบ้านปากคลอง อยู่อำเภอวัดสิงห์ จังหวัดชัยนาท โยมพ่อชื่อนายน่วม โยมแม่ชื่อนางทองดี ตั้งบ้านเรือนอยู่ที่ตำบลมะขามเฒ่า มีบุตรและธิดาด้วยกันเก้าคน หลวงปู่ศุขนั้น ท่านเป็นคนหัวปี ปัจจุบันยังมีลูกหลานของท่านที่อยู่บ้านใต้วัดมะขามเฒ่าอีกหลายคน หรือแม้แต่ร้านค้าขายภายในบริเวณวัดเอง มีลุงคนหนึ่งชื่อแฟง ตั้งบ้านเรือนอยู่ที่ตำบลบางเขน จังหวัดพระนคร ในสมัยนั้นมีอาชีพทำสวน แกไม่มีลูกก็มาขอหลานจากโยมพ่อโยมแม่ของหลวงปู่ศุขไปเลี้ยง โยมท่านก็อนุญาตให้เลือกเอา ลุงแฟงก็เลือกเอาคนโต ที่เรียกว่าคนหัวปีก็คือหลวงปู่ศุขนี่แหละ เข้าใจว่าเวลานั้นน่าอายุท่านประมาณสิบขวบ เมื่อหลวงปู่ศุขไปอยู่กับลุงแฟง ก็เจริญเติบโตที่บางเขน เมื่อหลวงปู่อยู่ในวัยฉกรรจ์ ท่านได้เดินทางเข้ามายังกรุงเทพทำมาหากิน ค้าขายเล็กๆน้อยๆ โดยยึดลำคลองบางเขน ซึ่งมีปากคลองเชื่อมกับแม่น้ำเจ้าพระยาตอนใต้ จังหวัดนนทบุรีลงมา ปัจจุบันก็อยู่ทางเข้า วัดทางหลวง เป็นที่ทำมาหากิน คลองบางเขนนี่ทอดขึ้นมาเชื่อมกับคลองรังสิต เมื่อก่อนนี้เป็นเส้นทางหลักในการคมนาคมทางน้ำที่สำคัญ แล้วก็กว้างขวางเป็นอย่างมาก เมื่อการคมนาคมทางบกเจริญขึ้น การสัญจรทางน้ำก็หมดความสำคัญลง ปัจจุบันก็คงจะตื้นเขินไปแล้วก็ได้ เพราะว่าขาดการทนุบำรุงเท่าที่ควร หลวงปู่ท่านทำมาหากินอยู่ในคลองบางเขน อยู่ระยะหนึ่งหนึ่งจนอายุได้สิบแปดปีก็ได้ภรรยา ชื่อนางสมบูรณ์แล้วก็เกิดบุตรชายคนหนึ่ง ชื่อสอน เกศวาสุริยา หลวงปู่ท่านครองเพศฆราวาสอยู่ไม่นาน พออายุท่านครบ ยี่สิบสอง ปี ท่านได้ลาไปอุปสมบทที่วัดโพบางเขน หรือปัจจุบันชื่อว่าวัดโพทองล่าง ซึ่งอยู่ปากคลองบางเขนตอนล่าง ส่วนวัดโพทองบนอยู่ตอนเหนือของปากคลองบางเขนตอนบน บริเวณจังหวัดปทุมธานี การอุปสมบทของหลวงปู่ศุขนั้น ท่านได้อุปสมบทเมื่ออายุได้ ยี่สิบสอง ปี ที่วัดโพบางเขน ซึ่งต่อมาก็เปลี่ยนชื่อเป็นวัดโพทองล่าง โดยมีพระครูเชยจันทสิริ วัดโพบางเขน เป็นพระอุปัชฌาย์ในการอุปสมบทนี้ มีลุงแฟงเป็นผู้อุปการะทั้งสิ้น ส่วนโยมพ่อโยมแม่ไม่ได้มาร่วมพิธีด้วย เพราะว่าการเดินทางสมัยนั้นลำบากมาก จากชัยนาทถึงกรุงเทพก็กินเวลาอย่างน้อย สองถึงสาม วันถึงจะถึง พระอุปัชฌาย์ของท่านชื่อหลวงพ่อเชยจันทสิริ อดีตท่านเจ้าอาวาสวัดโพธิ์ทองล่าง ซึ่งเป็นพระสงฆ์ฝ่ายรามัญที่ถือเคร่งในวัดปฏิบัติและก็พระธรรมวินัยเป็นอย่างยิ่ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลวงพ่อเชยท่านยังเป็นอาจารย์ฝ่ายวิปัสสนาธุระ มีความรู้และความชำนาญรู้ แจ้งแทงตลอดอีกทั้งทางด้านวิทยาคมก็แก่กล้าเป็นอย่างยิ่ง หลวงปู่ท่านได้รับถ่ายทอดวิชาความรู้จากอุปัชฌาย์ของท่าน มาพร้อมกับอาจารย์เปิง วัดชินวราราม แล้วก็หลวงปู่ทวัดหงส์ จังหวัดปทุมธานี ซึ่งเป็นศิษย์ในสายหลวงพ่อเชยวัดโพธิ์ทองล่างเหมือนกัน เมื่อได้อุปสมบทแล้วก็อยู่กับพระอุปัชฌาย์เพื่อศึกษาเล่าเรียนพระธรรมวินัยพอสมควรแล้ว ท่านก็ได้ออกเดินธุดงค์หาที่สงบฝึกวิปัสสนากรรมฐาน แล้วก็วิชาอาคมต่างๆ จากสำนักที่มีชื่อเสียงโด่งดังในสมัยนั้น จนชำนาญดีแล้ว จึงกราบลาอาจารย์กลับบ้านเกิดของท่าน โดยมาพักอยู่ที่วัดร้างแห่งหนึ่ง ข้างหมู่บ้านของท่านชื่อวัดอู่ทอง ปัจจุบันนี้เขาเรียกวัดปากคลอง ชาวบ้านแถวนั้นก็มีความศรัทธาเลื่อมใสก็เลยนิมนต์ให้ท่านจำพรรษาอยู่ที่นั่น เพื่อที่ว่าจะได้สร้างวัดขึ้นมาใหม่ ดังนั้นท่านก็เลยอยู่ณที่นั้นมาจนท่านมรณภาพ ในระหว่างที่ท่านมีชีวิตอยู่นั้น ได้เริ่มพัฒนาให้ท้องถิ่นให้เจริญรุ่งเรือง จากวัดร้างที่ไม่มีอะไรเลย จนถึงพุทธวาสธรรมวาสและสังฆาวาส เป็นวัดที่สมบูรณ์แบบจนถึงทุกวันนี้ ยังมีพระอุโบสถและมณฑปปรากฏให้เห็นอยู่ ส่วนการอบรมสั่งสอนนั้น ท่านได้แนะแนวการประพฤติดีปฏิบัติชอบให้เห็นคุณและโทษของผลการปฏิบัติตนในทางที่ดีหรือไม่ดีเป็นอย่างไร จนประชาชนแถวนั้นได้มีความประพฤติดีมีศีลธรรมกันเป็นจำนวนมาก หลวงปู่ท่านเพลินอยู่ในธรรมเสียหลายปี จนกระทั่งมารดาท่านที่วัดปากคลองมะขามเฒ่า ได้ชราภาพลงตามอายุไข และความเจ็บไข้มาเยือนอยู่บ่อยครั้ง ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยในบิดามารดาของท่าน ก็เดินทางกลับสู่ภูมิลำเนาเดิม แล้วก็ได้อยู่จำพรรษาปีแรกๆที่วัดอู่ทอง ปากคลองมะขามเฒ่า ซึ่งเป็นวัดเก่าแก่โบราณที่อยู่ลึกเข้าไปในคลองมะขามเฒ่า หรือบริเวณต้นแม่น้ำท่าจีนในปัจจุบัน แต่ถ้าว่าสภาพของวัดอู่ทองขณะนั้นได้เกิดการชำรุดทรุดโทรมลงตามสภาพ เกินกว่าที่จะบูรณะปฏิสังขรณ์ให้กลับคืนมาสู่สภาพที่ดีได้ ต่อไปท่านก็ขยับขยายออกมาที่ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา แล้วก็สร้างกุฏิอาขึ้นครั้งแรกหนึ่ง หลังพอเป็นที่อยู่ อาศัยไปพลางก่อน สืบต่อมามารดาของหลวงปู่ได้ถึงแก่กรรมแล้ว ก็ได้จัดฌาปนกิจศพแล้ว ก็ในงานนี้เองหลวงปู่ท่านได้สร้างวัตถุมงคล ในรูปพระพิมพ์สี่เหลี่ยมซุ้มรัศมีออกแจกเป็นที่ระลึกเป็นครั้งแรก เมื่อผู้ที่ได้รับแจกพระเครื่องจากท่าน ปรากฏว่าได้ไปแล้วก็ปรากฏอภินิหารทางอยู่ยงคงกระพัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งไอ้เรื่องกันเขี้ยวกันงา คือสุนัขกัดไม่เข้าซึ่งเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นบ่อยครั้ง เพราะว่าบ้านนอกอย่างชนบทในสมัยก่อนนั้น ไม่ค่อยจะมีรั้วรอบขอบชิด คนส่วนใหญ่ก็ได้อาศัยสุนัขที่เลี้ยงไว้เป็นยามเฝ้าบ้าน เพราะฉะนั้นการที่จะแวะเวียนไปบ้านหนึ่งบ้านใด จะต้องระวังเรื่องสุนัขลอบกัดให้ดี มิฉะนั้น ท่านจะถูกสุนัขกัดเอาง่ายๆ พระของหลวงปู่จึงมีชื่อเรื่องสุนัขกัดไม่เข้าเป็นปฐมเหตุ ก่อนจึงบังเกิดความนิยมทั่วไป ไปขอท่านมาแขวนคอบุตรหลาน เพื่อกันเขี้ยวงาต่างๆ สมัยก่อนนี้พระวัดปากคลองนี่เนื้อตะกั่วจะมีแขวนอยู่ในคอเด็กในท้องถิ่นเกือบจะทุกคนแล้ว ถ้าจะไปขอพรหลวงปู่ศุข ท่านจะมักจะถามว่า เอ็งมีลูกกี่คนนะ ท่านจะให้ครบทุกคนกิตติศัพท์ในความขลัง ประสิทธิภาพของพระพิมพ์สี่เหลี่ยมของท่าน ค่อยๆเผยแพร่จากปากหนึ่งไปสู่อีกปากหนึ่ง ในเวลาไม่ช้าไม่นานคุณวิเศษของท่านก็ค่อยๆโด่งดังขจรกระจายไปทั่ว วัดปากคลองมะขามเฒ่าซึ่งตั้งอยู่บนฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา อันเป็นเส้นทางคมนาคมสายหลักการขนส่งสินค้า ตลอดจนการทำมาค้าขายจะขึ้นจะล่องก็ต้องอาศัยสายน้ำเจ้าพระยาแต่เพียงแห่งเดียวเท่านั้น เพราะในสมัยนั้น ถนนหนทางทางบกยังทุรกันดาร พอตกถึงเวลาพบค่ำพ่อค้าแม่ขายเรือเล็กเรือใหญ่ จะมาอาศัยนอนค้างแรมที่แพหน้าวัดของท่าน เพื่ออาศัยบารมีของท่านช่วยป้องกันขโมยขโจร ที่จะมาประทุษร้ายต่อเลือดเนื้อชีวิตและทรัพย์สิน ถ้าจะเปรียบไปแล้วหน้าวัดของท่านจึงเปรียบเสมือนเป็นชุมทางที่สำคัญ อันนี้ก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ช่วยส่งเสริมให้เกียรติคุณของท่านแผ่ขยายไปทั่วทุกภาคของประเทศ ชื่อเสียงของท่านจึงเป็นที่รู้จักกันดีว่าชื่อหลวงปู่ศุข วัดปากคลองมะขามเฒ่า ทีนี้มาถึงเรื่องที่เสด็จในกรมหลวงชุมพรได้มาฝากตัวเป็นศิษย์ของหลวงปู่ศุข มีคนเล่าว่าท่านมีความสามารถทางด้านเวทมนต์คาถาอาคมมาก สามารถทำให้ใบไม้กลายเป็นตัวต่อตัวแตน ทำให้หัวปลีกลายเป็นกระต่าย และทำให้ก้านกล้วยกลายเป็นงูได้ นอกจากนี้ยังมีเรื่องเล่าถึงความศักดิ์สิทธิ์และความคงกระพันของท่านอีกมากมาย ซึ่งอาจเป็นเพราะบุญบารมีที่หลวงปู่ศุขและเสด็จในกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ พระบิดาแห่งกองทัพเรือไทย ซึ่งเป็นพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้า และเป็นพระองค์ที่ ยี่สิบแปด ในราชสกุลวงศ์ รวมถึงเป็นพระเจ้าลูกยาเธอพระองค์แรกของเจ้าจอมมาดาโม ซึ่งเป็นธิดาของพระยาสุรวงศ์ไวยวัฒน์ หรือวรบุตรนาค ได้สร้างสมกันมาแต่ชาติก่อน จนทำให้เสด็จในกรมหลวงชุมพร ซึ่งมีความศรัทธาในทางพุทธาคม ได้เดินทางไปทางภาคเหนือ และได้พบกับหลวงปู่ศุข ทั้งสองท่านมีความสนิทสนมกันมาก จนเสด็จในกรมหลวงชุมพรได้ฝากตัวเป็นศิษย์ของหลวงปู่ศุข เพื่อศึกษาวิชาพุทธาคม และปรากฏว่าท่านเป็นศิษย์ที่มีความสามารถ จนหลวงปู่ศุขเองก็สอนจนหมดความรู้ จึงให้ท่านไปศึกษาต่อกับหลวงพ่อเงินที่วัดบางคลานจังหวัดพิจิตร เสด็จในกรมหลวงชุมพรยังได้วาดภาพพุทธประวัติ ด้วยพระหัตถ์ของท่านเองที่อุโบสถด้านใน ซึ่งยังคงอยู่จนถึงทุกวันนี้ หลวงปู่ศุขมีเมตตามาก จึงมีผู้คนมากมายมาขอเรียนวิชาจากท่าน ท่านได้รับสมณศักดิ์เป็นพระครูวิมลคุณากร และเป็นเจ้าคณะแขวง ปัจจุบันเรียกว่าเจ้าคณะอำเภอ เป็นคนแรกของอำเภอวัดสิงห์ แต่ไม่ทราบแน่ชัดว่าเมื่อไหร่ เนื่องจากหลวงปู่ศุขมีสิทธิสำคัญอย่างเสด็จในกรมหลวงชุมพร จึงทำให้ท่านสามารถสร้างวัดปากคลองมะขามเฒ่าให้เสร็จสมบูรณ์ และยังมีสิ่งก่อสร้างทางพระพุทธศาสนาที่เหลืออยู่เป็นหลักฐานจนถึงปัจจุบัน เช่น ภาพเขียนฝีมือเสด็จในกรมหลวงชุมพรบนผนังอุโบสถ ซึ่งยังคงอยู่ในสภาพดี และเป็นภาพเขียนสีน้ำที่กรมศิลปากรยกย่องว่าท่านมีฝีมือในการวาดภาพเป็นอย่างมาก ท่านยังสอดแทรกอารมณ์ขันในภาพพุทธประวัติ เช่น ภาพพระพุทธเจ้าชนะมาร ที่มีภาพลิงใส่นาฬิกาและหนีบขวดวิสกี้เดินโซเซอยู่ด้วย นอกจากนี้ยังมีภาพเขียนสีน้ำมันรูปหลวงปู่ศุขยืนเต็มตัวถือไม้เท้า ซึ่งเขียนขึ้นเมื่อหลวงปู่มีอายุมากแล้ว และต้องเดินด้วยไม้เท้า วัดปากคลองมะขามเฒ่ายังมีมณฑปจตุรมุขที่มีประตูไม้สักแกะสลักลวดลายลึกถึงสามชั้น เคยมีคนพยายามลักลอบนำประตูนี้ไปขายที่กรุงเทพเพื่อส่งออกต่างประเทศ แต่ดวงวิญญาณของหลวงปู่ศุขที่ผูกพันกับศาสนวัตถุที่ท่านสร้างไว้ ได้เข้าส่งร่างทรงจากนครสวรรค์ และพาคนไปยึดคืนประตูทั้งสี่บานได้ทันเวลา ปัจจุบันประตูนี้ยังคงอยู่ที่วัดป่านิชวนาราม อำเภอวัดสิงห์ จังหวัดชัยนาท และยังไม่ได้ส่งคืนวัดปากคลองมะขามเฒ่า ชาวชัยนาทที่มีความศรัทธาได้ร่วมกันสร้างรูปหุ่นขี้ผึ้งของหลวงปู่ศุขไว้ที่ปากคลองมะขามเฒ่า เพื่อให้คนมาสักการะ กรมทหารเรือเห็นความสำคัญ จึงบูรณะมณฑปในปีพุทธศักราช สองพันห้า ร้อยสี่สิบห้า ทำให้วัดนี้กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของจังหวัดชัยนาท เรื่องการทรงเจ้าเข้าผีนั้น แม้บางคนอาจไม่เชื่อ แต่ก็มีเหตุการณ์ที่ดวงวิญญาณหลวงปู่ศุขเข้าทรงร่างทรง และเดินทางจากนครสวรรค์ถึงกรุงเทพเกือบ สามร้อย กิโลเมตร เพื่อพาคนไปยึดคืนประตูมณฑปได้ ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์มาก ความสัมพันธ์ระหว่างหลวงปู่ศุขกับเสด็จในกรมหลวงชุมพรนั้นแน่นแฟ้นมาก หากเสด็จในกรมหลวงชุมพรติดราชการที่กรุงเทพ หลวงปู่ศุขก็จะเดินทางลงมาหาเสด็จในกรมหลวงชุมพร ทั้งยังสร้างกุฏิให้หลวงปู่ศุขที่กลางสระในวัดวังนางเลิง ซึ่งเต็มไปด้วยดอกบัววิกตอเรียที่มีใบขนาดใหญ่และมีหนามคมกลางใบ หลวงปู่ศุขจะต้องลงมาที่กรุงเทพปีละครั้ง เพื่อร่วมพิธีไหว้ครูที่จัดขึ้นในเดือนเมษายน โดยงานจะจัดสามวัน คือวันแรกไหว้ครูกระบี่กระบอง วันที่สองไหว้ครูหมอยาแผนโบราณ และวันที่สามไหว้ครูทางวิทยายุทธและไสยศาสตร์ มีการจัดงานใหญ่และแจกพระเครื่องรางของขลังจากหลวงปู่ศุขด้วย แต่ในบั้นปลายชีวิต หลวงปู่ศุขมีสุขภาพไม่ค่อยดีนัก ท่านจึงไม่ค่อยได้ลงมา จากการที่เคยเรียนรู้วิชาเกี่ยวกับอักขระและเลขยันต์จากอาจารย์มหาโพธิ์วัดคลองอำเภอวัดสิงห์ชัยนาท ผู้สืบทอดวิชามาถึงพระใบฎีกาที่วัดหนองน้อย อำเภอวัดสิงห์ชัยนาท ซึ่งเป็นสถานที่ของหลวงปู่ศุข และเป็นศิษย์คนสำคัญของหลวงปู่ศุขคนหนึ่ง ตำราอักขระเลขยันต์ที่คุณหมอสำนวนประวัติวิชัย จากโรงพยาบาลจังหวัดชัยนาท ซึ่งท่านใช้เวลาศึกษาและรวบรวมพระเครื่องหลวงปู่ศุข รวมถึงประวัติและเรื่องราวของท่านมาเป็นเวลาหลายสิบปี ได้นำมาตีพิมพ์เผยแพร่เป็นหนังสือเล่มใหญ่ ซึ่งได้พิมพ์ตำราอักขระเลขยันต์ของหลวงปู่ศุขที่สอนให้กับลูกศิษย์ของท่านไว้ด้วย และบางส่วนยังเป็นลายมือของหลวงปู่เองด้วย ถือว่าเป็นความรู้ใหม่สำหรับผู้ที่สนใจจริงๆ แต่ในตำราอักขระเลขยันต์ของท่านนั้นเป็นความรู้พื้นฐานทั่วไป ที่มีอยู่ในตำรามหาพุทธาคมที่เราได้เรียนกันอยู่ในปัจจุบัน เช่นการเรียนสูตรจากคัมภีร์รัตนมาลา ในพระอิติปิโส ห้าสิบหก พระคาถา ห้องพระพุทธคุณ เป็นยันกรอบเพชร หรือตาข่ายเพชร ยันพระไตรสรณาคม และคัมภีร์หนึ่งร้อยแปด หรือนโมพุทธยะใหญ่ และยันประจำตัวของท่านที่ใช้อยู่เป็นประจำ ที่ท่านวาดลงที่ด้านหลังพระพิมพ์สี่เหลี่ยมของท่าน นอกจากนั้นยังลงด้วยยันลงมาอุที่ขมวดยันลงหลังรูปถ่ายของท่านเรียกว่า ยันเพชรฉลกน้อย และท่านนิยมเสริมหรือล้อม ด้วยธาตุทั้งสี่คือ นามพธาตุ สิ่งหนึ่งที่ทำให้พระเครื่องของท่านมีพลัง และมีความศักดิ์สิทธิ์ ทั้งทั้งที่ใช้อักขระเลขยันต์ธรรมดานั้น เป็นเพราะพลังจิตที่ท่านได้ฝึกฝนมานั้นแข็งแกร่งมาก โดยเฉพาะกสิณธาตุทั้งสี่คือ ดินน้ำลมไฟนั้น เป็นพื้นฐานสำคัญ เป็นที่มาของพลังอำนาจทางจิตเลยทีเดียว สำหรับการเรียนรู้วิชาชั้นสูง ที่เรียกว่ามายากล คือความเชื่อและการปฏิบัติที่มุ่งให้เกิดผลด้วยการใช้พลังหรืออำนาจเหนือธรรมชาติ เช่นของขลัง พิธีกรรม ที่ควบคุมให้เป็นไปตามความต้องการ เช่น ท่านเสกใบมะขาม ให้เป็นตัวต่อแตน เสกหัวปลีให้เป็นกระต่าย รวมถึงการทำหุ่นฟางให้เป็นจระเข้เป็นต้น ซึ่งเป็นมายากลชั้นสูง คือการควบคุมให้เป็นไปตามที่ต้องการ แต่จริงๆแล้ว ใบมะขามก็ยังเป็นใบมะขาม หัวปลีก็ยังเป็นหัวปลี และหุ่นฟางก็ยังเป็นหุ่นฟางเหมือนเดิม เว้นแต่ด้วยพลังจิตของท่านทำให้เราเห็นไปเอง จากหนังสือพระกฐินพระราชทาน สมาคมศิษย์อนงคาราม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า เรื่องพระใบมะขาม ผู้เขียนซึ่งเคยเป็นพระมหามีหน้าที่ดูแลหลวงปู่ศุข ตอนที่นิมนต์ท่านมาปลุกเสกพระชัยวัฒน์และพระปกใบมะขามปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า ได้เล่าไว้ตอนหนึ่งว่า เมื่อข้าพเจ้าไปดูแลหลวงพ่อ แล้วมีชาวบ้านมาขอให้หลวงพ่อลงกระหม่อมบ้าง ลงตะกรุดพิสมรบ้าง โดยให้แผ่นเงินทองนาคมาลงคาถา บางคนขอเมตตา บางคนขอการค้าขาย หลวงพ่อให้ข้าพเจ้าเป็นคนลง ข้าพเจ้าถามว่าการค้าขายจะให้ลงอะไร หลวงพ่อบอกว่าชาติ บางคนขอเมตตา ข้าพเจ้าถามว่าจะให้ลงอะไร หลวงพ่อก็พูดว่าเอาเมตตาอย่างเดียวหรือเมตยายไม่เอาหรือ หลวงพ่อท่านพูดเล่น คนขอก็บอกว่าขอเมตตาอย่างเดียว เมตยายไม่เอา ข้าพเจ้าถามว่าจะให้ลงอะไร ท่านก็บอกว่า นเมตตา โมกรุณา พุทธปราณี ทายินดี ยะเอ็นดู ข้าพเจ้าจึงบอกว่าหลวงพ่อครับ ผมไม่มีความศักดิ์สิทธิ์ ลงไปก็จะไม่ได้ผลอะไร หลวงพ่อก็บอกว่าขึ้นอยู่กับผมเสกเป่านะ คุณมหา เรื่องนี้ยืนยันว่าเป็นความจริง เพราะว่าตอนนั้นข้าพเจ้าให้หลวงพ่อลงกระหม่อม ท่านเสกเป่าที่ศีรษะหลายครั้ง เมื่อท่านเป่าที่กระหม่อมทีไร ข้าพเจ้าขนลุกขนทั้งตัวทุกครั้ง แม้ข้าพเจ้าพยายามไม่ให้ขนลุกก็ลุกทุกครั้งที่ท่านเป่า เรื่องนี้เป็นเรื่องอัศจรรย์จริงๆ ข้าพเจ้าคิดว่าจะเป็นแค่ข้าพเจ้าคนเดียว ไปถามพระที่ดูแลรูปอื่นๆก็ได้ คำตอบเหมือนกัน เรื่องนี้ข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่า ท่านสำเร็จสมถภาวนาแน่นอน อีกอย่างหนึ่ง ท่านเป็นพระที่น่าเคารพ รักษาศีลเป็นอย่างดี ไม่ค่อยพูด นั่งสงบนิ่งๆ ถ้าไม่ถามอะไร ท่านก็ไม่ตอบไม่พูด บางเรื่องข้าพเจ้าถามหลวงพ่อ หลวงพ่อก็ตอบเบี่ยงไปทางอื่น เช่น เมื่อถามว่าหลวงพ่อเสกใบไม้เป็นต่อ เสกภาชนะเป็นกระต่ายได้ และแสดงให้กรมหลวงชุมพรเห็นจนยอมเป็นศิษย์ หลวงพ่อก็ตอบว่าผ่านไปแล้ว ท่านก็เงียบไม่พูดอีก หลวงพ่อพูดต่อว่า ตอนนี้กรมหลวงชุมพรไปต่างประเทศ ตอนนั้นเข้าใจว่าไปรับเรือพระร่วง ถ้าอยู่ก็ต้องมาหาท่าน และดูแลท่านจนท่านกลับวัด แล้วบอกว่ากรมหลวงชุมพรตกทะเลไม่ตาย แม้จะมีสัตว์ร้ายก็ทำอันตรายไม่ได้ หลวงพ่ออยู่ที่กุฏิสมเด็จพระพุฒาจารย์นวม เป็นเวลาสิบวันกว่า ทราบว่าสมเด็จเรียนวิทยาคมกับหลวงพ่อด้วย หลวงปู่ศุข เกสโร ท่านมรณภาพเมื่อเดือนหนึ่งปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบหก ไม่ทราบวันที่แน่นอน คำนวณอายุได้ เจ็ดสิบหก ปี สวดพระพุทธมนต์งานศพเจ็ดวันเจ็ดคืนจึงเผา ท่านผู้ฟังครับ เวลาหมดแล้ว หวังว่าทุกท่านจะได้รับประโยชน์ และนำไปปรับใช้ในชีวิตของคุณได้ ขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่รับชมหากชอบเนื้อหานี้โปรดกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามทางช่องไว้นะครับ เรามีเรื่องราวให้ได้ฟังกันแบบจุใจ โปรดติดตามตอนต่อไปนะครับ สวัสดีครับ